คือเรื่องของพี่หนุ่มเบียร์แล้วก็ดิวเนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงในมุมของผมที่ได้คุยกับทั้งพี่หนุ่มดิวแล้วก็เบียร์เอาไว้แบบนี้นะครับเรื่องของขอโทษหรือไม่ขอโทษเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยมีการต่อสายคุยกัน3สายนะครับมีพี่หนุ่มผมแล้วก็ดิวนะครับคือคุยกันนะฮะดิวก็บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้พูดคำว่าขอโทษนะครับมีการยืนยันชัดเจนนะฮะแล้วก็บอกว่าตัวของดิวเองเนี่ยนะฮะมีการส่งไปในไลน์กลุ่มว่าเนี่ย ใครรู้จักกับเบียร์บ้างฝากไปบอกเบียร์หน่อยว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วมันก็เลยมีแชทที่ปรากฏออกมานะครับที่เบียร์เขามีการโพสต์เอาไว้เรื่องของแบบพี่หนุ่มฝากมาขอโทษนั้นนี่นั่นนะครับผมก็ถามว่าไอ้แชทตรงเนี้ยใครเป็นคนส่งให้เบียร์ดิวบอกดิวไม่รู้ดิวไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งเพราะว่ามันจะมีคือดิวบอกว่าเบียร์เนี่ยบอกกับดิวว่ามีน้องอยู่คนนึงส่งมาแต่ว่าเบียร์ไม่ยอมบอกกับดิวว่าเป็นใครนะครับซึ่งผมก็ถามย้ำพี่ จริงเหรอที่พี่ไม่รู้ว่าไอ้แชทนี้มันคือใครเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆนะครับทีนี้ ผมก็เลยคุยกับเบียร์นะครับว่า เบียร์พี่เบียร์คือเขาเป็นพี่ผมผมก็เลยบอกว่าพี่เบียร์ไอ้แชทเนี้ย มันเป็นแชทของใครนะครับพี่เบียร์ก็บอกยืนยันมาฝั่งเขานะเบียร์ก็ยืนยันมาว่า เป็นแชทของดิว ดิวส่งมานะครับเป็นแชทของดิวเพราะว่าเบียร์คุยกับดิวแค่คนเดียวไม่ได้คุยกับใครเลยตรงเนี้ยคือข้อเท็จจริงเรื่องของขอโทษไม่ขอโทษหมายความว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาไม่ได้พูดคำว่าขอโทษแต่ดิวเนี่ยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาพูดความจริงกับใครนะฮะเพราะบอกผมกับพี่หนุ่มว่ามีการส่งไลน์ไปให้น้องแล้วน้องไปบอกเบียร์แต่เบียร์เนี่ยบอกว่าดิวเป็นคนส่งแชทนั้นมานะครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าดิวพูดจริงกับใครแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการบังคับโพสต์บังคับพี่หนุ่มมีการบังคับให้ดิวโพสต์อะไรเงี้ยซึ่ง ก็ในแชท3สายวันนั้นนะฮะมีพี่หนุ่มผมและก็ดิว คือพี่หนุ่มเขาไม่ได้บังคับดิวนะฮะแต่ดิวเนี่ยเป็นคนแบบเอ่ยปากมาเองว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะโพสต์เลยทั้งในใต้เม้นต์ของเบียร์เองแล้วก็ โพสต์ส่วนตัวด้วยเดี๋ยวผมจะโพสต์แก้ไขปัญหานี้เองเพราะว่าเขาเป็นคนที่สื่อสารผิดสื่อสารพลาดทำให้เรื่องมันใหญ่โตขึ้นมานะครับดิวก็มีการพูดกับผมกับพี่หนุ่มว่าเดี๋ยวผมจัดการเองพี่ผมแบบปวดหัวมากตอนนี้แบบเรื่องมันใหญ่โตนู่นนั่นเดี๋ยวผมจัดการเองคือตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีการบังคับนะฮะแล้วดิวเขาก็เป็นคนเสนอเองด้วยซ้ำนะฮะว่าเขาจะเป็นคนโพสต์เพราะเขาคงรู้สึกว่า มันทำให้เรื่องมันแบบมันเขาสื่อสารผิดพลาดจริงๆนะฮะแล้วก็ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องให้ดิวออกมาพูดนะครับว่าสรุปแล้วพี่หนุ่มมีการบังคับแบบที่แบบเบียร์มีการโพสต์เอาไว้จริงหรือเปล่า หรือยังไงนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมรับสารมาที่มีการคุยกัน3สายอ่ะคือดิวก็เป็นคนแบบบอกเองว่าจะมีการแบบ โพสต์อันแบบนั้นออกไป นะครับ อ้าวข้อเท็จจริงเรื่องของการขอโทษแล้วก็เรื่องของการบังคับเป็นแบบนี้ครับ